ครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จ เราก็มาเดินระบบเพิ่มครับ เป็นระบบ ไฟบ้านเลยครับ ระบบเราก็เดินเก็บท่อเก็บสายไฟเรียบร้อยครับ กับบ้านทั้งหลังนะครับ ลูกค้าก็มาเฮ็ดไว้อยู่กลางทุ่ง แต่ระบบก็เป็น ไฟฟ้าแล้วครับ สายไฟทุกเส้นเราจะเก็บด้วยท่อเก็บสายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ
มีแนวตักขยะป่ะครับ
ชุดนี้เราติดตั้งอยู่บ้านนาคำไฮนะครับ สนใจติดต่อสอบถาม ร้าน76อุปกรณ์76โซล่าเซลล์โดย J1 สั่งลุยนะครับ ชุดนี้ก็สามารถใช้เครื่องซักผ้าใส่ตู้เย็นได้สบายเลยครับตอนนี้ มาเบิ่งเราเดินไฟแล้วครับ ปลั๊กเราก็ เดินตามห้องเลยครับ ก็เป็นระบบ ไฟบ้านนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ